สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้ก็มาเก็บมะเขืออีกแล้วนะคะ เก็บมะเขือไปขายเนาะ นี่ค่ะ ลูกกำลังงามๆ ลูกอ่อนๆ เยอะแยะเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่ลูกของมันแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มจะดกขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ มีแต่ลูก <coughs> มีแต่ลูกอ่อนๆ เนาะ ลูกอ่อนๆ สวยๆ น่ากินนะคะ กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะ มีทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ ดกด้วยนะคะ ดกทุกต้นเลยนะคะ กำลังจะมีลูก ออกลูกก็เยอะ แต่เราก็เก็บมันบ่อยแล้ว เก็บหลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้แมงเจาะแล้ว แมงเจาะแล้วค่ะ เพราะเราไม่ได้พ่นยาเนาะ นานๆ ก็เราก็จะพ่นน้ำหมักสักทีหนึ่ง เพราะกูรูก็เวลาพ่นน้ำหมักทีไรก็จะแสบคอทุกทีเลยนะคะ ก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะ นั่นค่ะ มีแต่ลูกสวยๆ นะคะ ยังไม่ได้มาตัดใบมันทิ้ง นี่นะคะ ใบมันบังอยู่เนาะพี่น้อง เราก็เก็บขายอยู่ประจำเนาะ อันนี้สุกแล้ว มะเขือเหลืองนี่สุกแล้ว ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่มากเลยนะคะพี่น้องคะ ลูกหนึ่งนี่ โอ้โห คงจะเป็นครึ่งโลหรืออะไรนี่แหละค่ะ ลูกใหญ่ๆ แบบนี้เนาะ เต็มอุ้งมือเลยนะคะ แล้วก็ผักแปลงนี้เพิ่งปลูกไม่นานนะคะ พี่น้องจ้า กำลังขึ้นงามๆเลยนะคะ เราเพิ่งปลูกมันเนาะ แต่บางต้นมันก็ดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะ ผักกาดขาวพื้นบ้านนะ มันจะมีแขนงเยอะนะคะ นี่ค่ะ แตกแล้วแตกอีกเนาะ มันจะออกแขนง พอมันดอกจั่นขึ้นมา มันก็จะแตกยอดแตกกออีกเยอะเลยนะคะ สวยๆงามๆนะคะพี่น้อง งามไหมคะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ กูรูจะไปเก็บมะเขือก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ